เอาล่ะลูกชายแม่อยากจะให้ลูกเอาวัวนี่ไปขายเพื่อแลกกับเงินแล้วมาซื้อกับข้าวก่อนที่พวกเราจะอดตายเข้าใจไหมลูก
ได้เลยคุณแม่น่าเกลียดเดี๋ยวผมจะเอาวัวนี่ไปขายเพื่อแลกกับข้าว
ดีมากเลยลูกชายนานๆทีลูกจะทำให้แม่ภูมิ
บูมผมเอาวัวไปแลกกับถั่ว
ไอ้ลูกเหี้ยไอ้ควายไอ้นี่คือสิ่งที่กูได้จากการส่งมึงไปเรียนสายสามัญแล้ววะเราจะอดตายกันหมด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆแม่เพราะว่านี่ไม่ใช่ถั่วธรรมดาแต่มันคือถั่ว วิเศษ ขั้นแรกเราก็โยนถั่วลงไปในน้ำขั้นที่สองก็รอให้มันโตแล้วหลังจากนั้นเราก็จะปีนต้นถั่วยักษ์แล้วไปขโมยเป็ดทองคำทีนี้เราก็รวย
ยอมรับเหอะมึงโดนหลอก
ใช่ผมคิดว่าผมโดนหลอก แต่ก็ไม่เรากำลังจะรวยแล้วแม่
ทุกคนทุกคนนี้เร็วใครก็ไม่รู้โยนถั่วหมดอายุลงไปในน้ำตอนนี้แม่จ๋าตื่นแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ นั่นตัวอะไรนะนั่นตัวอะไรนะ
อายุไขของเราทุกคนนะแม่
ใครบังอาจมารบกวนการหลับไหลพันปีของข้า
อ้าวไอ้พวกแมลงวันน่ารำคาญ
ทั้งหมดนี่เป็นความผิดมึงหมดเลยไอ้ลูกงอ ไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวก็ได้เจอพ่อแล้ว อ่ากูบอกมึงไปแล้วไงว่าเรื่องโวยวายหน้าบ้านออกแม่เจ้านั่นตัวอะไรน่ะ มึงคิดว่ามึงมีบ้านลอยได้แล้วมึงเปรี้ยวมากเหรอ มานี่ ทุกคนนี้เร็วมีสัตว์ประหลาดบุกโลกแล้ว ไปเลยหนุมานชาร์จสมอง ทุกคนดูนั่นหนุมานและหนุ่มตัวเขียวมาช่วยเราแล้ว คิดว่าช่วยโลกแล้วมึงเท่มากเหรอมานี่ เข้ามาเลย เออมันยิงเลเซอร์ได้ด้วย
อู้อู้
มันถึงเวลาแล้วลูก
อยู่นิ่งๆสิวะ
เย้
สุดยอดไปเลยเด็กเปรต
ขอบคุณมากเลยเรือปลอดภัยแล้ว
ลูกทำได้แล้วลูก ลูกช่วยโลกไว้อีกแล้ว ไม่หรอกพ่อ ผมคงช่วยโลกไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะ
ไอ้ลอมไอ้ลอมแกมัวไปมุดหัวอยู่ไหน
เออเออโทษทีเจ้านายผมอยู่นี่เอง
แกไม่เห็นหรือไงว่าเดอะฮักกับคิงคองร่วมมือกับเด็กเปรตเพื่อปกป้องโลกจากกบยักษ์น่ะรีบไปทำข่าวซิ
เออเออต้องขอโทษด้วยครับเจ้านายผมสัญญาว่าครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้
แกนี่เป็นนักข่าวที่ไม่ได้เรื่องเลยฉันละผิดหวังในตัวแกมากเลยไอ้ลาม แกด้วยวิโรธ